ใช่ฉายาอะไรเต้หมัดหมา
อ่าใช่ใช่เตะบอลหมาเตะเตะบอลคู่แรกตลอดคนเนี้ย
เต้หมัดหมา เออเออเต้หมัดหมา
ตีคู่กับหัวหน้าแก่นน่ะหัวหน้าแก่นตอนนั้นตีคู่กับหัวหน้าแก่นตอน ยุคสี่เจ็ดสี่แปดเต้ขึ้นแล้วนะขึ้นครับแล้วนะ
เอ
ครับแดน่สี่
อ หัวหน้าแก่ผมไม่แน่ใจว่าเจอหรือไม่เจอนะ
อ่าแต่ผมทัน
น่าจะเขาอยู่แดนสามหรือเปล่า
ผมทันเขาแดนสี่
แดนสี่ผมไม่เจอ
อ่าแสดงว่าแอลย้ายไปแล้ว
ที่มีประเด็นกับฝรั่งใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้นะน่าจะใช่แหละผมไม่อยากเอ่ย
อ๋อ
ไม่อยากเอ่ยถึงเขาอะแต่ว่าผมทันเขาไง
ใช่ไม่อยู่อยู่กับโซเชียลอยู่เป็นนะครับอยู่โซเชียลก็ฝากนิดนึงอยู่เป็นเพราะว่า
แล้วก็ ใช่
คือ คนน่ะมันทันยุคทันสมัยกันหมดบางทีเล่าได้ก็อยากให้มันเล่าให้มันแบบ ตรงประเด็นแล้วก็ตรงเรื่องเลยเพราะว่าตั้งแต่โซเชียลถ้าพลาดนิดนึงอ่ะมันจะดับเลย
อ่า ครับ ใช่
ดับเขาจะเขาจะโจมตีเลย
ยุคนั้นอ่ะผมผมอยู่แดนสี่ผมผมเคยได้ยินสารเด็กย้ายมาใช่ป่ะสารเด็กย้ายมาแดนสี่วัยหนุ่มปทุมธานีปีสี่หกสี่เจ็ดใช่ชุดเดียวกับแอลไหมที่แอลย้ายมาชุดนั้นใช่ป่ะ
น่าจะใช่เพราะผมอยู่ปีนั้น
นะ อ่าก็แสดงว่าแอลก็อยู่ยุคเดียวกับผมที่มีมะเด่น
อืม อืม
มะเด่นแล้วก็มีรองฤทธิ์แล้วก็มีเต้วัลคัง
อืมพี่เต้ผมจำได้ว่าพี่เต้เป็นคนมารับผม
อ่า
แต่บางคนผมอาจจะแบบเลือนลางมากแต่ลองได้ยินชื่ออยู่
แต่แต่เต้นอนขังเดียวผมเลยเต้วัลคังอ่ะ
เอ๊ะ เออพี่เต้เป็นคนมารับผม
อ่า
มารับเราก็อยู่ด้วยกันไอ้ป้อมไอ้ป้อมเหรอวะ ผู้ใหญ่ป้อม
อ่า
แล้วก็ใครวะ ไปอยู่บ้านฝั่งธนตอนนั้นฝั่งธนขึ้นแดนสี่
ใช่ใช่หลังคนขึ้นเพราะมะเด่นครับเลยครับแดนเลยตอนนั้นน่ะมะเด่นอ่ะ
ใช่ฝั่งธนขึ้น
อ่า
แล้วก็ อ่าผมย้ายไปแดนเจ็ดก่อนตอนตอนตอนผมมาผมย้ายไปแดนเจ็ด
อ่า อ่า
ย้ายไปแดนเจ็ดผมมาชุดสารเด็กน่าประมาณยี่สิบกว่าคนได้
ใช่ใช่
ย้ายไปแดนเจ็ดแล้วผมก็มีไปมีปัญหาแดนเจ็ดก่อน
อ่า
ไปมีเรื่อง
ครับผม
ไปมีเรื่องกับเขาปึ้ง แล้วผมก็ย้ายไปแดนสอง
เออ
พอไปแดนสองปุ๊บผมก็ ไปมีปัญหาอีก
อ่า
ไปมีปัญหากับ ตอนนั้นตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าฝั่งธนกับกับชลบุรีอ่ะกำลังเบียดกันเบียดกันเบียดกันเพราะว่าชลบุรีกำลังจะขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง อ่าใช่ใช่ใช่
กำลังจะขึ้นแล้วและ เสร็จปุ๊บพี่ช้างก็ย้ายช้างใหญ่
ช้างใหญ่ช้างใหญ่ย้าย
ย้าย
ย้ายแดนจากแดนสี่ไปเหรอหรือแดนเจ็ด
พี่ช้างแม่งแม่งย้ายไปไหนไม่รู้โหจำไม่ได้แล้ว
วนหลายแดนวน
ใช่
ย้ายย้ายเป็นหกเปล่า
พยายามย้ายปุ๊บชลบุรีขึ้น
อ่า
ชลบุรีขึ้นปุ๊บผมก็เริ่มเอ่อมีปัญหากับชลบุรีช่วงนั้นเพราะตอนนั้นผมสารเด็กผมย้ายไปตอนนั้นผมอายุไม่ถึงสิบแปด
อ่า ไม่ถึงสิบแปดเลยนะ
ใช่ไม่ถึงสิบแปดผมผมผมมาจากสารเด็กเพราะสารเด็กรับผมไม่ได้แล้วสี่คือ
โอ้ อ่า
ก็เลยย้ายไปนู่นพอเสร็จปุ๊บก็ ไปมีปัญหากันกับ บนโรงเลี้ยงเด็กในบ้านผมไม่มีปัญหากระทบกระทั่งกัน
อ่าเคยได้ข่าวอยู่เรื่องเนี้ย
แต่แผลที่ผมโดนผมโดนเพราะเหมือนแบบไปออกตัวให้เด็กอะไรเงี้ยโดน
แดแดนไหนเพื่อนแดนไหน
แดนแดนสอง
ใช่แดนสองใช่
แดนสองโดนต่อยคว่ำลงเลยยืนจากบนโต๊ะอ่ะ
อ่า แอลโดนนะ
โดนผมโดนเลยผมออกตัวว่าผมโดนแต่ว่าผมก็ขังซอย
อ่า
พอขังซอยเสร็จปุ๊บแล้วตอนนี้มันเหมือนแบบ ตอนนั้นผมมีแผลกระทบกระทั่งกับชลบุรีเยอะ
อ่า
มี มีปัญหากัน จนทำให้เด็กในบ้านผมเนี่ย เลยนะ
อ่า เอ่อเรื่องที่ที่ที่โดนขาโต๊ะป่ะ
ตายเลย ใช่
อ่า
โดนตี
เล่าเล่าหน่อยเพื่อนเล่าหน่อยเรื่องเป็นไง
ก็ คือตอนนั้นมีปัญหากับชลบุรีก็เหมือนสั่งเก็บกันไปสั่งเก็บกันมา
อ่า
แล้วทีนี้เด็กในบ้านเขาอ่ะออกไปศาลเด็ก
อ่า
ผมก็ เหมือนสั่งเก็บกันไปกันสั่งเก็บกันมาแล้วทีนี้ฝั่งนู้นอ่ะเขากลับมาบอกว่าบ้านเขาเขากลับมาบอกบอกว่าบ้านเขาเสร็จปุ๊บก็ เขาก็เลยมาเก็บในบ้านเราคืน
ฝั่งนู้นคือบ้านชนใช่ไหม
บ้านชลบุรีมาเก็บคืน เด็กในบ้านผมเด็กในบ้านผมก็คือว่าโดนโดนเขาใช้ขาโต๊ะโรงเรียนแล้วกันกด
อ่ากด
กด
ครับผมแล้วก็
บึ้มบึ้มกดอ่ะก็คือเลี้ยวเลย
ตุย ตุยเลยนะเลี้ยวเลย
เลี้ยวเลยนะครับเลี้ยวก็
ครับผม
กลายเป็นแผล แก้กันไปแก้กันมาอยู่เงี้ยไม่จบไม่สิ้น
ดังดังมากเลยนะเรื่องนี้ศาลเด็กอ่ะตอนตอนศาลเด็กโดน
ไม่จบไม่สิ้น ใช่แล้วก็
ดังดัง
แล้วก็ย้ายไปแดนสี่มันก็แก้กันอยู่เงี้ยแก้กันอยู่เรื่อยแผลผมว่า
ใช่
ออกมาญาติเยี่ยมโดนดัก กดมั่งโดนอะไรมั่งชบ ชนชบคือชลบุรี
อ่าอ่า
ชบสั่งสั่ง
ครับผม
ให้หินมาเฟี้ยงใส่ผมมั่งให้เด็กมาแทงผมมั่งอะไรมั่งแบบ
อ่า
เยอะแยะไปหมด แต่ตอนผมย้ายไปแดนสี่อ่ะฝั่งชนมันขึ้นแล้ว
อ่าใช่ขึ้นนานแล้วบางคน
แล้วก็ มีจดหมายน้อยมาให้ชบแดนสี่เก็บผมอีก
อ๋อตอนนั้นชบแดนสี่ใครขึ้นอยู่ตอนนั้น
แต่ ชบแดนสี่ตอนนั้นเป็นชุดตอนนั้นพวกเบลอยู่แล้วเหลือแต่พวกเบล
เคเล็กป่ะ พี่เคเล็กอยู่ป่ะ
เคเล็กไม่อยู่
ไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
ก็ คุยกันคุยกันเหมือนแบบว่าเอ้ยมีจดหมายน้อยมาอะไรเงี้ยแล้วบอกเฮ้ยชบกับเราแดนนี้เราไม่มีแผลต่อกันนะอะไรเงี้ย
อืม อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมแบบว่าจะมาตามเรื่องกันทำไมแต่แดนใหญ่เป็นคนเขียนจดหมายมาว่าให้ชบแดนสี่ออกจากแดนสี่ให้หมดให้ไปอยู่กับพี่น้องแดนนอกให้หมดเลยเพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นฝั่งธนแดนสี่มันขึ้น
ครับผม อ่า
ประมาณนี้แต่ก็ไม่มีอะไรตอนนั้นก็ทะเลาะตอนนั้นผมทะเลาะกับพวกเอ๋
ใช่ เออ
พวกเอ๋ชบ
เอกบอนะ
ใช่
อ่า
ก็มีปัญหา กระทบกระทั่งกันมา แล้วก็มาอะไรวะแล้วก็มาเจอก้ามันเป็ด
อ่า
ก้ามันเป็ดน่าจะมาชุดเดียวกันชุดเดียวกัน
ชุดเดียวจ่ายเอี้ยง
มีปัญหากันแล้วผมก็โดนโดนแทงไปสี่รู
อ๋อ
โดนแทงไปสี่รูแผลทะเลาะกันเองนิดหน่อยครับนิดหน่อยไขว้กันแต่แผลนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่เสียหายอะไร
อ่า
ไม่เสียหายอะไรแล้วก็ แล้วก็ปล่อย
อ่า
แล้วปล่อยอยู่ได้แบบเดียวแล้วก็ปล่อยอย่างวัยหนุ่มแต่วัยหนุ่มแม่งแม่งเถื่อน
ครับ เถื่อนก็ผม ผมยังถามผมยังงงเลยที่ยที่ศาลเด็กย้ายมาน่าจะเป็น L นะผมก็มาถาม L L บอกใช่ก็แสดงว่ายุคเดียวกันเลย
ใช่ยุคเดียวกัน
อยู่ยุคเดียวเลยปีเดียวสี่หกสี่เจ็ด
อ๋อแสดงว่าอยู่ก่อนอยู่แล้วแล้วผมมาที่หลังใช่ไหม
อ่าผมอยู่ก่อนผมอยู่บ้านแบงค์แจ้งสว่างแล้ว
อ๋อ
L ย้ายมาจากแดนไหนไม่รู้มาลงมาลงแดนสี่
อ่าผมย้ายจากแดนสองมา
อ่าผมก็ยังไปยืนดูให้เด็กคนนี้แม่งเชี่ยลายรถงั้นเลยอะไรเงี้ยผมเดินมาเออ
เออย้ายจากแดนสองมา
เขาเพิ่งรู้นะเป็นชุด L L รถนะครับอยู่นั้นอยู่นั้นอยู่ยุคเดียว
ใช่ตอนนั้นผมดื้อมาดื้อมาดื้อมาแล้วก็แล้วก็แล้วก็ย้ายมาย้ายอยู่แดนสี่เต้เต้อยู่แล้วตอนหลังก็ ตอนหลังก็ย้ายแล้วก็มีมีมีอ๋อมีปัญหาเรื่องฝรั่งด้วยที่ผมโดนย้ายอะเรื่องฝรั่งพระนคร
อ๋อเรื่องชุดนะอ่า
เรื่องฝรั่งที่ผมไปช่วยฝรั่งที่โดนชบปิดแล้วผมก็ย้ายมา
อ่า
แล้ว อยู่ได้อยู่แดนสี่ได้สักพักหนึ่งแผลที่ผมโดนก้าบ้านเป็ดแทง
อ่า
ผมก็ปล่อย ปล่อยได้อภัยศาลเด็กไปปล่อยศาลเด็ก
อ่า
ประมาณนี้
แต่พูดถึงเต้วัดระฆังหน่อยเต้วัดระฆังนี่เขาก็
ออกมาแล้วนะ
ได้ก็เจออยู่ทักไปหาเขาไม่ตอบผมเลย
เหรอ
เออเขาจำผมไม่ได้แล้วผมนอนขังเดียวเขาเลยเออเขาก็เขาก็ช่วยผมไว้หลายเรื่องเหมือนกัน
อ๋อ ถ้าฉายาข้างในเต้หมัดหมา
อ่าใช่ใช่เต้บอลหมาเตะเตะบอลคู่แรกตลอดคนเนี้ย
เต้หมัดหมาเลย อ่าอ่าเต้หมัดหมา
เออใช้ได้
เต้มันก็ดื้ออยู่
เต้ดื้ออยู่ในใช้ได้เลย
ดื้อใช่ใช่
ตีคู่กับหัวหน้าแก่นน่ะหัวหน้าแก่นตอนนั้นตีคู่กับหัวหน้าแก่นตอน ยุคสี่เจ็ดสี่แปดเต้ขึ้นแล้วนะขึ้นครับแล้วนะ
อ่า
ครับแดนสี่
หัวหน้าแก่ผมไม่แน่ใจว่าเจอหรือไม่เจอนะ
อ่าแต่ผมทัน
น่าจะเขาอยู่แดนสามหรือเปล่า
ผมทันเขาแดนสี่
แดนสี่ผมไม่เจอ
อ่าแสดงว่าแอลย้ายไปแล้ว
ที่มีประเด็นกับฝรั่งใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้นะ <laughs> น่าจะใช่แหละแต่ผมไม่อยากเอ่ย
อ๋อ
<laughs> ไม่อยากเอ่ยถึงเขาอะแต่ว่าผมทันเขาไง
ใช่ไม่อยู่อยู่กับโซเชียลอยู่เป็นนะครับอยู่โซเชียลก็ฝากนิดนึงอยู่เป็นเพราะว่า
แล้วก็ ใช่
คือ คนน่ะมันทันยุคทันสมัยกันหมดบางที
ใช่
บางทีเล่าได้ก็อยากให้มันเล่าให้มันแบบ ตรงประเด็นแล้วก็ตรงเรื่องเลยเพราะว่าตั้งแต่โซเชียลถ้าพลาดนิดนึงอ่ะมันจะดับเลย
อ่า ครับ ใช่ใช่
ดับเขาจะเขาจะโจมตีเลยนะครับก็
อ่า
เล่าเล่าพอมันได้แต่อย่าไปเล่าแบบให้มันแบบ
เพราะคนมันเห็นกันเยอะนะในแดนมันพันกว่าคนเห็นกันหมดใช่ป่ะเห็นหมด
ใช่ ใช่ เล่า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 ใหญ่ไม่ได้เล่าใหญ่ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปแต่ก็ คุยกันแล้ว
ครับ
ขอโทษขอโพยคุยกันฝรั่งคุยกันเคลียร์แผลอะไรหมดแล้วก็เรื่องนี้ก็ให้มันจบไปแล้วกันแล้วก็ให้เป็นอุทาหรณ์
อ่า ครับ
อุทาหรณ์แล้วกัน
ก็ผลสุดท้ายก็เป็นพี่เพื่อนพี่น้องกันหมดนะ
ใช่ใช่
โลกโซเชียลคือโลกโซเชียลนะครับประมาณนี้
ใช่ครับ
แล้วอยากให้อาพูดถึงขวัญนิดนึงขวัญรอบนี้เฟี้ยวเลยนะเฟี้ยวตั้งแต่ออกมารอบล่าสุดเนี่ยคือผมมองเฮ้ยแอลเขาเปลี่ยนความคิดเลยเว้ยเขาไปแบบมันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ใช่ยุคนี้มันยุคนี้ผมเดินหน้าทำมาหากินก่อนดีกว่ามัน
ตอนนั้นมีคนด่าเยอะจริง <laughs> เออก็ชมเนอย่างเดียวเลย
ใช่อะทั้งประเทศนะครับ แต่เราก็ เราก็ไม่ไม่ค่อยอะไรนะเราเราเฉยๆเพราะว่าเมื่อก่อนเหมือนเราเราทำอะไรเกี่ยวกับดำๆด้วย
อ่า อ่า
นู่นนี่นั่นตอนนั้นมันยุค
ไม่ไม่แคร์ไม่สนอยู่แล้วโซเชียล
ใช่แต่พอออกมาแบบเออมันความคิดมันโต
ได้ข่าวว่าขวัญเนี่ยเป็นซีแอลตอนอยู่ ของไผ่ด้วยนะ
ของไผ่ของไผ่
แต่แอลนี่เขาพูดเขาพูดกับสปมาตลอดเลยนะไม่ว่าจะคุกไหนตั้งแต่สารเด็กนะ
ใช่
นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้สปต้องยอมรับแอลนะเพราะว่าแอลเนี่ยเขาก็เอาเอาสปมาตลอดนะครับ
ใช่ผมก็เอาทุกเม็ดเหมือนกันนะสป
ทุกยุคทุกยุคทุกเรือนจำนะ
ใช่
อ่ะขวัญพูดนิดนึงเพื่อนเราสัมความสัมพันธ์เราแอลเป็นไงตอนอยู่ของไผ่
ก็ ผมออกจากแดนแปดไปขังห้า
อ่า
แอลก็มาจากแดนแปด
อ่า
ถูกไหม
ครับผม
ออกมาแดนห้าแล้วก็มาเจอกันที่แดนห้า
อ่า
แล้วก็มา เจอกัน
อ่า
ณตอนนั้นน่ะคือว่าผมกล้าพูดกล้าพูดเลยนะว่าบ้านสปอ่ะกำลังดีอยู่
เออ อ๋อกำลังขึ้น
กำลัง
กำลังพัฒนาพัฒนา
คือว่า ใช่ใช่กำลังพัฒนาอยู่คือว่าดันคนในบ้านมีหน้าที่ทุกคนครับ
อ่า
ถามได้
ใช่
อ่า
มีหน้าที่ข้างใน มีหน้าที่คือมันก็มาอยู่สบายขึ้นนะครับอยู่สบายขึ้นมีหน้าที่อยู่สบายอยู่สบายกว่าคนอื่นหน่อยไม่ต้องแบบกฎระเบียบมันก็น้อยลง
ใช่ใช่ใช่คือว่า ใช่คือว่าดันให้เป็นหน้าโยธาเป็นหน้าที่
ก็เป็นพวก
สัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย
ใช่
ให้ให้แอลพูดเลยดีกว่าว่าแอลแอลตอนฝันอยู่ข้างในเป็นยังไงบ้างบทบาทเท่าที่เรามองดูเพื่อน
บ้านสป ส่วนมากมันจะเป็นพวกมีหน้าที่กันหมด
อ่าครับผม
มีหน้าที่ทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนู่นทำนี่มันก็มันก็สบาย
อ๋อ
อยู่อยู่สบายนะครับอยู่สบายเพราะว่าบ้านใหญ่ด้วยสปนะครับอยู่สบายผมก็
บ้านใหญ่
น่าจะรู้จักผายอ้ำรู้จักผายอ้ำแล้วก็ไปสีกันพอสีกันเสร็จปุ๊บก็เหมือนสปก็ดันผมให้มาเป็นหน้าที่เหมือนกัน
อ้ามอ้ามอ้าม ผมไม่ได้ผมก็ยีในกระดัน
อ่า
ใช่ดันให้ผมเป็นเหมือน
ให้มีหน้าที่เป็นโยธาอะไรเงี้ย
เป็นโยธาดูแล
อ่า
พื้นที่อะไรเงี้ยมันก็เราก็อยู่ง่ายขึ้นสบายไม่ต้อง แบบใช้ชีวิตง่ายขึ้นอ่ะ
อ่า
สบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดันกันอยู่ด้วยกันซีกันแล้วก็งอนกัน
อ่างอนเอาแผงงอนนิดนึงงอนเขาเรื่องอะไรครับอยู่ข้างในงอน
ไม่คุยกันยันปล่อยอ่ะ
ฮะ
<laughs> งอนเรื่องอะไร
ไม่คุยกันยันปล่อยไม่คุยกันแบบนานมากเลยนะ
เรื่องน้อยใจ
อ่า
แบบเจอหน้ากันจากแบบเพื่อนรักก็เลยแบบกินมีขนมแบ่งกันคนละครึ่งชิ้นอะไรเงี้ย
ครับผมครับ
เข้าใจป่ะ
เชื่อเชื่อเลย
ไปมางอนเอ้าไม่คุยแล้วไม่คุยไม่คุยกับกูเรื่องอะไรวะ
อ่า
มาแล้วไป
แล้วก็ไม่พูดด้วย งอน
เราแล้วออกมาคุยกันแล้วจบแล้วรู้รู้แล้วนะ
คุยแล้ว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 
ออกมาก็เหมือนแบบ
คุยแล้วคุยแล้ว
แกเข้าใจครับว่า ผมจะไปรู้ได้ไงงอนผมเรื่องอะไรอะแต่พอเราออกมาปุ๊บเจอเจอเจอเรื่องเพชรเอ้าเฮ้ยเพื่อนกันด้วยว่า
อ่า เออ
ก็ทักคุยกันพอคุยกันก็ นัดกินข้าวกันอะไรกันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเขาอ่ะเขามีเรื่องราวในใจแต่เรา
อ่า ครับ
คือว่าแอลอะนะวันเกิดลูกผม
ไม่มี
อ่า
ผมโทรหาแอลไง
อ่า
ลูกสาวผมว่าอยากจะแอล
อ่า
ว่าแอลวันเนี้ยวันเกิดลูกผมนะเพื่อนแอลก็มาที่บ้านที่บ้าน
อ่า อ่า ก็เลยหายงอนเขาเลย
เออคุยกัน
ก็เลย
เออแต่ผมไม่รู้แกแล้วแกลองคิดดูเด็ถ้าผมอ่ะถ้าผมนะเว้ยเป็นคนคิดไม่ดีจริงนะเว้ย
อ่า
ผมจะไปป่ะ
ใช่ใช่
ถูกป่ะ
ใช่
ผมก็ไม่ไปหรอกกูคิดไม่ดีกับมึงอะไปสมุทรปราการ
แต่เขาเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วเขาบอกอยู่แล้วถ้าไม่ชอบก็คือบอกมันไม่ชอบต่อหน้าเลย
ใช่ไม่ชอบผมก็ไม่ชอบ
อ่าใช่
อ่ะผมก็ไปเอาไปเดี๋ยวผมแล้วก็ยังไม่ได้คุยกันนะเหมือนแบบมีช่วงหลังว่าแบบเออมีดื่มกันบ้างมีนู่นนี่นั่นกันบ้างแล้วก็เปิดอกคุยกัน
ครับผม
เปิดอกคุยกันก็คุยกันแบบว่า งานบวชถ้าผมไม่ไปหรือว่าอะไรทั้งอย่างไม่รู้อ่ะใช่มาเหมือนแบบว่า เหมือนแบบจะโหสิให้ผมแล้วโหสิเรื่องอะไรวะกูทำอะไรวะเนี่ยกูคาใจแล้วไม่ไม่ต้องโหสิก็ไปอยู่ดีอะเพราะปกติผมเป็นคนไม่ออกงานเท่าไหร่
เออ เออใช่ใช่ใช่ อ่าใช่
อ่าผมก็ผมก็ไปเพราะมันเป็นเรื่องต้องไปอ่ะเพื่อนบวชใช่ไหมล่ะไปปุ๊บ ก็เหมือนก่อนไปก็ ผมไม่ทำอะไรไว้พูดอะไรไว้บอกพูดอะไรวะบอกเพื่อนแกมีอะไรแกพูดกับผมเลยดีกว่าเพื่อนกันอ่ะเป็นอย่างนี้ผมบอกให้เพื่อนกันนะไม่ต้องไปลึกลับซับซ้อนมากสำหรับอันนี้ส่วนตัวผมนะ
อ่า ใช่
เปิดใจคุยกัน
ถ้าผมมีปัญหาหรือว่ามีใครมาเล่าให้ผมฟังนะว่าว่าอีกคนหนึ่งเป็นยังไงผมจะอ๋ออย่างงู้นอย่างนี้อ่ะผมก็ล้วงความลับก่อนล้วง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 เออเอออย่างงี้ผมโทรถามแม่งตอนนั้นอ่ะ
อ่า
จริงหรือเปล่า
อ่าใช่
จริงไหม
อ่า
ถ้าเพื่อนกันจริงอ่ะถ้าเกิดว่าอีกคนหนึ่งปั่นอ่ะแม่งหมาเลยนะ
ใช่ใช่ถูกต้องเลย
แล้วเพื่อนแม่งก็ยังคงความเป็นเพื่อนเหมือนเดิม
ใช่
แต่ถ้าเกิดพูดจริงอ่ะก็คุยกันเนี่ย
อ่าใช่
คุยกันเนี่ยอ้าวกูพูดจริงแล้วมึงพูดทำไม
อ่า อ่า
พูดอย่างเงี้ยไปอ้าวกูน้อยใจมึงเรื่องนี้ก็พูดกันไปเดี๋ยวมันก็ดีกัน
อืม
ถ้ามันถ้าเรามองว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆนะอันนี้ส่วนตัวผมนะครับแล้วว่า แบบ moment แบบนี้ผมจะมีแค่เฉพาะเฉพาะคนที่ผมรู้สึกดีๆหรือว่าเป็นเป็นพี่น้องผมผมจริงๆเท่านั้นที่ที่ที่ผมจะใช้นะแต่เรื่องคนอื่นผมผมก็ไม่ใช้อาแต่อย่างขวัญเนี่ยขวัญมาพูดกับผมปึ้ง
เนี่ย
ผมก็เป็นเลยนะ
อ่า
ผมไม่ได้อะไรด้วยผมว่าผมพูดอะไร ไหนเล่ามา
อ่า
พูดมาเลย
อ่า
ไปก็เออไม่อยากจะพูดนะพูดมาเลย
อ่า
อ่ะแล้วก็เล่าให้ผมฟังพอเสร็จปุ๊บผมบอก
อ่า
เอาตัวคนพูดมา
ใช่
ผมจะนั่งคุยกันน่ะสามคนเลยว่ามึงใจถึงหรือเปล่าไหนมึงลองพูดดิว่ากูพูดจริงไหม
อ่า อ่า
ว่ากูไปว่าเพื่อนกูจริงไหมกูไปบอกจริงว่าว่าเด็กสมุทรปราการไม่เฟี้ยว
อ่า ถ้าเรื่องจริงเกิดมาคนอีกคนต้องเป็นหมาคนหนึ่งไง
ผมจะเล่าให้แม่งคือเล่าให้แม่งหมาเลยนะเตะหน้าแม่งด้วย
แต่ว่าคือของไข่เวลาปั่นแม่งปั่นแบบว่า
เออเราก็อย่าไปจิตอ่อนเลยผูโดนปั่นได้ระดับปั่นนะ
ปั่นแบบว่า ถ้าเรา ตอนนั้นแม่งบอกว่า หลายเรื่องใช่ป่ะ
เออรู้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 
ผมไม่ได้พูดแล้วผมไม่ได้สุดใจอ่ะถูกปะล่ะเออผมผมไม่ได้พูดไม่ได้พูดถ้าพูดแบบว่าเออผมพูดผมน้อยใจแกจริงเรื่องเนี้ยใช่ปะล่ะเออถ้าให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันไปผมจะเป็นแบบนี้เลยสำหรับสำหรับเรื่องเรื่องเรื่องความรู้สึก
ใช่
กับคำว่าเพื่อนนะครับผมจะเป็นแบบนี้ ก็ เอาไปใช้กันได้นะเชื่อผมถ้าอยากรักษาคนคนนั้นไว้นะแต่แต่ถ้าเราคิดว่าคนคนนั้นไม่สำคัญกับเราเราก็ตีนเขี่ยเขี่ยมันออกไปแค่นั้นเองใช่ไม่ต้องไปแคร์อะไรมากประมาณนี้เราความว่าเพื่อน
อ่า ใช่ ใช่ อ่าปล่อยผ่านปล่อยผ่านปล่อย
ทุกวันนี้เราก็คบกันเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิม ใครจะ
ตีจริงตีตีจริงตีจริงตีจริง
ใครจะอะไรยังไงผมไม่รู้อ่ะแต่คือว่าขวัญเป็นเพื่อนผมก็คือเพื่อนผม
อ่า อ่าครับ
อันนี้ผมผมไม่สนใจว่าขวัญไม่เคยเยี่ยกับผม
ใช่
แล้วผมก็ไม่เคยเยี่ยกับขวัญด้วย มันก็ ความเป็นเพื่อนของเรามันก็เลยรักษาระยะกันได้มาถึงขนาดนี้นะประมาณนี้
แต่ถ้าฟังดูเฟี้ยวนะแต่ยังเฟี้ยวไหมเฟี้ยวนะ ความคิดความอะไรเขานะสำหรับเพื่อนนะโอเคนะผ่านนะที่โกจริงครับใช้ได้ นี่แหละ
เวลาจ่าเอี้ยงไม่เจอจ่าเอี้ยงน่าจะเกลียกัน ใช่ไหม เจอกันแต่แต่แต่เอี้ยงอยู่กับใครนะ แต่เอี้ยงอยู่กับใคร
วัดสป
อ๋ออยู่บ้านสป
อยู่บ้านนั่นแหละก็
เฮ้ยบ้านสปใครอยู่วะตอนนั้นใครยืนอยู่
โบ๊ทบุญช่วยเอสบางโปง แล้วก็มี
แม่งมันอาจจะนานด้วยมันมันสี่กว่ามันอาจจะจำ
เตี้ยโบดำ
จำไม่ค่อยได้ด้วยนะมันนานมากนะ
แต่แอลยุคเดียวผมเลยยุคเดียวกันเลยผมก็เตะแล้วก็อยู่เผื่อแอลเตะแล้วก็เลยมั้ง
อืม เออใช่ใช่ไง ยุค
เรื่องมันเตะบอลเล่นกับพวกเอต้าเลย
แต่แต่ส่วนมากแอลชอบขึ้นซอย
อืม
แอลชอบอยู่บนซอย
บ้ารอ
ยุคนั้นยุคเขาแดง
เออ
ยุคเขาแดง
พี่เบื่อ
อ๋อ พี่เบอร์เบอร์ผมตีกันเบอร์เบอร์เจอกันหน้าฐานเหล็กเหมือนกัน
หายคาใจแล้วพอรู้คิดว่าแอลปะวะยัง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 ถามขวัญเลยใช่ปะวะผมมาถามแอลบอกใช่ ย้ายมายุคปีนั้นพอดีเลยอยู่ยุคนั้นพอดี
ใช่ ใช่มันมีชุดมันตอนยุคนั้นฐานเด็กมามีชุดเดียวครับมีชุดเดียว
อ่า ยุคยุคมะเด่นตอนมะเด่นขึ้นนะใช่ป่ะ
อันนี้ผมไม่ผมจำชื่อไม่ได้นะมีมีชุดเดียว
อ่ามะเด่น
มันจะมีชุดก่อนชุดพวกไอ้วอลแวร์พวกไอ้อาร์ต
อ่าใช่ใช่
ชุดนั้นมาก่อน
อ่า
ชุดนั้นมาก่อนผมแล้วก็แล้วก็มาชุดผม มาชุดผมว่าตอนนั้น เหมือนเขม่งเขม่งมันอยู่เขม่งให้เหมือนแบบมาแล้วยังเหมือนมีปัญหากันอยู่พวก พวกชุดไอ้ทอก ไอ้ทอกพวก ก็เป็นชุดสารเด็กที่ทะเลาะกับไอ้อาร์ตแหละมาแล้วมันก็มีปัญหากระทบกระทั่งกันแต่มามันเหมือนแบบมาอยู่บ้านเดียวกันก็เลยก็เลยไม่มีปัญหากันเหมือนผมว่ามูซอก็เหมือนแบบเหมือนจะล่อกันอยู่ทีนึงมูซอยอยมินอ่ะแต่มูซอแม่งก็แรงจริง
ไว้หนุ่มนะ
ใช่มูซอเป็นแรงจริงแต่เหมือนแบบอยู่บ้านเดียวกันแล้วมูซอเป็นหูแว่วใส่ผมไอ้ซอแต่อยู่หลังคาเดียวกันเลยนะเหมือนแบบ ไอ้ซอมันชอบหลอนๆน่ะ
อ่า
มันไป
คล้ายๆหมู่บ้านอะไรฮะ
เออ แม่งอะไรวะอยู่ด้วยกันแท้ๆแต่เหมือนแบบอยู่คนละหลังอะไรเงี้ยเหมือนพี่บอกในบ้านผมว่าผมอ่ะ ไปแถวๆกองงานกลวยกองงานกลวยปั่นกระดาษอ่ะปั่นกลวยอ่ะบอกว่าผมจะไปเอาเหล็ก ผมก็ พี่ผมเรียกพี่ทอมหัวเรือเคเจ็ดเพชรบุรีกับกับกับพี่โอบางซื่อตายไปแล้ว
อ่า
<coughs> เรียกผมขึ้นไปคุย เสร็จปุ๊บถามว่าผมมีปัญหาอะไรกับไอ้ซอผมก็ถามว่ามีปัญหาอะไรพี่ บอกเนี่ยไอ้ซอบอกมึงไปเอาเหล็กอะไรไปเอาเหล็กที่ไหนพี่เหล็กที่กองงานกลวยอ่ะผมจะมาทำไม
เออ
บอกเอางี้ดีกว่าพี่พี่ไม่ต้องพูดมากแล้วรำคาญเรียกซอมเลย
อ่า
ไปเรียกซอมาเสร็จปุ๊บถามว่าเฮ้ย แกติดใจอะไรกับผมปะวะแกถึงไม่พูดอย่างเงี้ยว่ามันมันทะเลาะกันเลยอ่ะพอเสร็จปุ๊บไอ้ซอมามันก็ไม่พูดอ่ะมันก็อยู่อย่างเงี้ย มันไม่พูดอ่ะก็เคลียร์ให้มันจบไปเพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยบอกว่าผมจะไปเอาเหล็กเรื่องอะไรผมว่าแกไม่เคยมีแผลกันเลยผมจะทะเลาะแกเรื่องอะไรอะไรเงี้ยก็เลยจบมันไปประมาณนี้
อ่า เรานิดนึงเนี่ยอยู่แดนห้าอยู่แดนห้าอยู่กับ
ใช่
อยู่กับดอนคิงอ่ะนิดนึงแดนห้า
แดนห้าเหรอ
การเป็นอยู่เป็นไงตอนนั้น
ที่ไปหนุ่มปทุมใช่ไหม
อ่าไปหนุ่มนม
ก็ตอนนั้นแดนห้าก็แดนห้าไปหนุ่มปทุมเนี่ยคือว่าจะเป็นพวกที่เกเร
อ่าครับผม
ย้ายมา
อ่า
ใครเกเร
พี่คิงเหรอพี่คิงครับอยู่ไหมเหรอ
ใช่
อ่าดอนคิงอ่ะดอนคิง
ที่ว่าจะอยู่คือมีโคฮีโร่ที่เจอนะโคฮีโร่
อ่าอ่าของอยู่ด้วย
เพราะผมไม่เจอ
จริงผมเจอที่แดนห้า
เขาอยู่แดนห้าแดนห้าแดนห้าแดนสองใช่ป่ะ
ฮะ โหอ่ะโห
ตอนนั้นตอน ฮีโร่ตึงอยู่ที่แดนเจ็ด
อ๋อ
แล้วเกมมันที่แดนห้า
ผมว่าผมผมว่าโค้งมาหลังผมอ่ะ
มาหลังมาหลังมาหลัง
หลัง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 
มาหลัง
ใช่ป่ะโค้งมาหลังผม
หลังหลังหลัง หลังหลังหลัง ผมไปเจอซีโร่ตอนปี ห้า
อ๋อขวัญมาหลังผมเหรอ
ใช่ใช่เพื่อนใช่ใช่หลัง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 
อ๋อ เพราะโค้งโค้งกันเหมือนมานั่ง ไล่แผลกันมาไล่เหตุการณ์ผมโค้งกันมาหลังผมด้วยว่าผมอยู่ก่อน
หลังเยอะ
ใช่ผมอยู่ก่อน
หลังเยอะหลังเยอะหลังเยอะ ผมไปเจอซีโร่ปีห้าเจ็ดแบบ
อ่า
หลังซอยอ่ะ มา
อืม
นั่นแหละ
แต่โค้งมาข้าวแดงหรือข้าวขาว
เขาขาวแล้ว
อ๋อข้าวขาวแล้วเราอยู่ข้าวแดง
แสดง ข้าวแดงยุคยุคเราข้าวแดง
ข้าวแดงโอ้โห
คลองหมามคลองอ่ะ
โอ้ไม่ไหว
ตะมอยแดงยับเลย
เก้ เออผมไปอาบแม่งโหน้ำขี้เลนเลยว่าไอ้ถูกว่าล่ะอ่าได้อย่างเงี้ยใช่เนี่ยยุคเดียวกันน้ำร้อนจี๋เลยทั้งคลองอ่ะใช่ไหม
อ่า ใช่เรื่องนั่นแหละ
ไปอาบหัวท่อโอ้โห ขโมยแม่งยอดฮิตแต่นั้นมีมีเต็มเลย
ใช่สมัยก่อนตะมอย
ขโมยโคตรมันเลยอ่ะ
อยู่รุ่นเดียวกันเลยอยู่รุ่นเดียวกันเลยใจเนี่ยอยู่รุ่นเดียวกับเรา
อ๋อเพราะเอาขวัญอยู่ชุดที่พวกไอ้โบ๊ทเหรอ
ใช่ใช่ใช่โบ๊ท
ไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทไอ้แซมมันช่วยกับตอนสารเด็กกับพี่นะตอนสารเด็กอยู่ด้วยกันตอนสารเด็กอ่ะ
ใช่โบ๊ทแต่ผมไม่เป็นโจทย์เนี่ยโจทย์โบ๊ทเลย
เออตอนสารเด็กอยู่ด้วยกันตอนสารเด็กอยู่พวกเดียวเพราะว่าพวกพวกไอ้โบ๊ทอะมันจะทะเลาะกับพวกไอ้อาร์ตพวกฝั่งทน
อ่า
ผมอ่ะ ผมไม่ได้เลือกฝั่งอะผมอยู่กับแบบมันมันเพื่อนผมอ่ะ
เออ
แล้วมันก็มีแผลกัน ฟันกันมั่งแทงกันมั่งอะไรมั่งอะไรอะไรประมาณนี้เพราะตอนผมแทงไก่อาร์ตผมมันก็อยู่ฝั่งผม ไม่ได้ไม่ได้อยู่ฝั่งมันช่วยผมเออ
ก็
เนาะ
ก็อยากให้อยากให้แอลกับขวัญเนี่ย บอกน้องๆรุ่นใหม่หน่อยว่า เรา ควรจะยุ่งกับอะไรดีหรือว่าไม่ควรจะยุ่งกับอะไรดีสังคมปัจจุบันนี้
ก็ ฝากบอกถึงเด็กรุ่นหลังแล้วกันนะครับที่มาเล่าเนี่ยมันเป็นแค่ประสบการณ์เรื่องหนึ่งที่ผ่านมาเฉยอันนี้เรามาเล่า เรามาเล่าถึงความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเด็กสมุทรปราการนะครับสปพระประแดงนะครับก็ คนเราพังพังพลาดเผลอผิดไปนะครับแก้ไขไม่ได้เสมอ อยู่ที่ว่าเราจะเริ่มต้นใหม่เมื่อไหร่แล้วเราจะแล้วแล้วเราจะยืนในสังคมนี้ได้ยังไงนะครับ คิดได้ก่อนนะครับเห็นแสงก่อนประสบความสำเร็จก่อน เชื่อผม คุกไม่มันอ่ะใช้ชีวิตแบบเดิมๆเหมือนที่ผมเคยผ่านมามันไม่มันนะครับมันมีแต่คำว่าสูญเสียนะครับบาดแผลแล้วก็น้ำตามันจะเห็นอยู่แต่พวกนี้นะครับชีวิตวัฏจักรพวกผมนะ ถามว่า วันนี้ผมก้าวผ่านจุดพวกนี้มาได้ยังไงเพราะว่าเพราะว่าประสบการณ์ที่ผมบาดเจ็บมานะครับเรื่องราวที่เล่ามาบางทีอ่ะมันจะไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับมันมันเป็น เรื่องราวที่สุดแสนจะเจ็บปวดเหมือนกันผมต้องเสียอะไรไปหลายๆอย่างกับชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองคนที่เราเคยรักพี่น้องครอบครัวพ่อที่เสียไปทุกอย่างเราสูญเสียหมดวันนี้ถามว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะเปลี่ยน เลือกที่จะเปลี่ยนเป็นคนละเวอร์ชั่นเลยนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าการใช้ชีวิตแบบนี้แม่งมีความสุขแล้วก็ happy มากกว่านะครับเราไม่ต้องหวือหวาอะไรในสังคมมากนะครับไม่ต้องอยากมั่งอยากมีนะครับเราใช้ชีวิตของเราแบบนี้ไปวันๆมันก็มีความสุขกว่าเมื่อก่อนแล้ว
ใช่
นะครับอาจจะเติบโตช้าหน่อย แต่เติบโตแน่นะครับอยู่ที่ว่าเราตั้งใจทำมันหรือเปล่านะครับมันเป็นความสุขที่ที่ถาวร ไม่ใช่ความสุขชั่วคราวเหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนอ่ะอาจจะมีความสุขมากมีเงินเยอะมากแต่มันเป็นความสุขแค่ชั่วคราวนะครับเราได้มาแล้วเราก็จะเสียมันไปนะครับถ้าติดคุกเมื่อไหร่ทุกอย่างก็เจ๊งนะครับเจ๊งหมดนะครับเพราะว่าลูกเมียก็ต้องเสียนะครับไม่มีใครรอได้นะครับอยากให้ ทุกคนเก็บไปคิดนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องหัวใจที่มันใหญ่กว่าตับนะครับอะไรลดได้ก็ก็ลดบ้างนะครับถอยได้ก็ถอยนะครับยอมถอยก้าวแรกเพื่อก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่นะครับขอโทษไม่มีคำว่าเสียนะครับกับการดำรงชีวิตแล้วก็กับการเดินไปข้างหน้านะครับเชื่อผมอยู่กับ ลูกเมียครอบครัวแล้วก็คนที่เรารักข้างนอกดีกว่านะครับอย่างน้อยมันก็มีความสุขมากกว่า นะครับการที่เราตัดสินใจ พลั้งพลาดทำอะไรไป นิดนึงนะครับอาจจะทำให้คุณสูญเสียอิสระแล้วก็ความสุขทางชีวิตของคุณได้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ใช้สติแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับเพื่อเลือกคบได้นะครับแต่อยากให้ คบคนที่พาเราไปข้างหน้า ไม่ใช่ดึงเราไปข้างหลังนะครับทุกวันนี้ถามว่าทำไมเพื่อนผมถึงน้อยจัง จริงๆแล้วผมคัดคนมาแล้วนะครับคัดคนมาแล้วนะครับผมเลือกคบแต่คนที่ผลักดันเราไปข้างหน้าดีกว่าเพราะว่าถ้าเราอยู่ในสังคมเดิมๆวัฏจักรเดิมๆมันก็จะมีแต่เรื่องเดิมๆนะครับมันก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่แต่ คุกตารางมีเรื่องเก็บหนี้ นู่นนี่นั่นมากมายมหาศาลนะครับ แต่เราก็เลือกคบได้เพราะ เพื่อนบางกลุ่มก็จะรู้ว่าเราไม่ได้ยุ่งหรือว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรพวกนี้แล้ว
อ่า
นะคบได้ก็อยากให้คิดวิเคราะห์นิดนึงนะครับผมเคยเดินผ่านมาแล้วก็เลยมาบอกบอกต่อกันได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ก็ฝากน้องๆเด็กสปนะครับช่วยดันช่องเทคทูฟาร์มจระเข้ด้วยนะครับ ช่วยติดตามผลงานด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็ฝากช่องด้วยนะครับแท็กทูฟาร์มจระเข้นะครับก็เอาไว้ โอกาสหน้าโอกาสหน้าอาจจะมานั่งคุยกันใหม่ในในในมุมอื่นๆแล้วกัน
อ่า
อาจจะเป็นแนวอื่นบ้างอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปสนุกสนุกมันๆหรือว่ามาพูดคุยกันเรื่องที่เราไม่เคย รู้
อ่า
ล้วงลับตับขุดมันออกมาเลยนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็ก็ฝากไว้ด้วยนะครับแท็กทูฟาร์มจระเข้นะครับส่วน ฝากถึงเด็กสมุทรปราการนะครับสปพระประแดงคือเครือข่ายเดียวกันหมดเลย
อ่า ใช่หมดครับใช่
ว่างๆก็คือ น่ารักแล้วกัน
ครับ
น่ารักนะครับน่ารักน่ารักทุกคนแล้วกันจากที่ผมไป
ฟังมานะเด็กวัดพระแดงแอลบอกน่ารักนะ
จากที่ผมไปงานมาจากที่ผมไปงานมาไปเจอมานะไปงานสงกรานต์มาทุกคนแม่งน่ารักมากนะครับ
ครับผม
แม่งแม่งล้างความคิดเก่าๆของผมภาพจำเก่าๆของผมนะครับว่า
อ่า
ว่ามันจะต้องเป็นยังไงนะครับวันนั้นถือว่าปลดล็อกผมนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ต้อนรับแล้วก็ take care ผมเป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับ วันนี้ผมว่าแอลแล้วก็ขวัญปากน้ำขอขอบคุณนะครับที่ดูคลิปมาจบนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ